สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับก็ วันนี้เป็นวันที่ไฟดับนะครับ ซึ่ง เอ่อผมมีวิธีการในการเลี้ยงปลาทองยังไงซึ่งบ้านผมบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟสำรองนะครับ นะ ก็เดี๋ยว จะพาไปดูว่า คือมันดับ ที่ที่เห็นเขาพูดกันนะครับเขาบอกว่าจะดับตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมง สี่โมงเย็นนะครับ ก็ประมาณกี่โมงวะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับ นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมมีวิธีการยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลย ปิ้ว อ่านะครับ นี่ก็คือวิธีการของผมนะครับ นั่นก็คือการ รดน้ำนะครับ รดน้ำโดยการ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ เกือบเต็มตู้นะครับ ตอนนี้ผมก็ลดมาเหลือครึ่งตู้แล้วนะครับ นะ แล้วก็ปั๊มที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นปั๊มตัวนี้นะครับ เอ่อ เป็นปั๊มที่มีแบตอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับ นะ ก็แต่ว่าลมไม่ได้แรงนะครับบอกไว้ก่อน ลมไม่ได้แรงเลย ผมก็เลยต้องเอาตัวนี้มาช่วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น เอ่อ ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าผม ผมใส่ มันใส่ได้แค่รูเดียวนะครับทุกคน ผมก็เลยใส่ลูกใหญ่ไปเลยนะ เพราะว่ามันมี ปลาใหญ่ด้วย ปลาตัวใหญ่มันก็จะ ต้องการออกซิเจนมากกว่าตัวเล็กนะครับ นะ แล้วก็นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้ดูข้างล่างก่อน ข้างล่างก็มีเหมือนกันครับ แต่อันนี้เป็น กักโรคไว้นะครับ มันมืดมากเลยอะทุกคน คือบ้านผมไม่มีไฟเลยอะ กักโรคไว้ แล้วอันนี้ก็เป็น ลูกปลานะครับ ลูกปลาก็ต้องให้ ให้ออกเยอะนะครับ เขา เขาก็สามารถอยู่รอดได้นะครับ ซึ่ง เอ่อ ในการที่จะดูแล เอ่อ เวลาไฟดับแบบกระทันหัน สมมุติว่าบ้านใครไม่มี ไม่มี ไม่มีปั๊มแบบนี้นะครับ ไม่มีปั๊มแบบนี้ ไม่มีแบบนี้เลยนะ สมมติว่าไฟดับกระทันหัน อย่างแรกเลยที่ต้องทำนะครับ ก็คือการรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ อย่างน้อยเนี่ย ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งตู้ครับ หรือว่าถ้าเกิดดูอาการปลาแล้วมันแบบล่อแร่ล่อแร่แล้วเนี่ย เอาแค่พอท่วมหลังปลาก็พอแล้วนะครับ ให้ ให้ปลาเขาแบบพอขยับได้ครับ แค่นั้นก็พอแล้วนะ ให้ปลาเขาอยู่ได้ เพราะผมก็เคย เคยทำนะครับ แล้วมันรอดนะครับ รอดแบบนานมากประมาณสี่ชั่วโมงเขาก็รอดนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นที่ไฟคุณมาปุ๊บ คุณก็ต้องรีบอัดออกทันทีเลยนะครับ อย่า อย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับ แต่คืออัดออกก่อนให้เขาแบบอาการกลับมาดูดีก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเติมน้ำนะ เพราะฉะนั้นแล้ว แล้วก็มีอีกวิธีนะครับ มันจะมี เอ่อ เป็น ออกซิเจนผงนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผม แต่ผมไม่บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่เคยลองนะครับ แต่ผมเคยไปเห็นเขา เขาใช้กันอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยลองกันว่า ว่ามันดีไหมนะครับ ออกซิเจนผงก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คือ วิธีการแรกๆเลยที่สมมติว่า บ้านคุณไม่มี เออไม่มีปั๊มลมที่เป็นแบตเลยไม่มีอะไรแบบพวกผมอย่างเงี้ยก็สามารถ ทำได้โดยการเอาน้ำเนี่ยให้ท่วมหลังเขานะครับแล้วเขาจะจะไม่ต้องการออกซิเจนเยอะนะเพราะว่าเขาไม่ได้ว่ายตลอดนะครับ อย่างอย่างตู้เนี้ยผมผมมีปั๊มใช่ไหม ผมก็ไม่ต้องเอาแค่ท่วมหลังเขาก็ได้เอาแค่ครึ่งตู้ก็พอเลยนะครับแล้วก็เปิดปั๊ม แรงๆซึ่งไอ้ตัวนี้มันอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแล้วตัวนี้ก็อยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยต้องมาคอยสลับปรับเปลี่ยนกันนะครับ นะแต่ทางที่ดีนะครับสำหรับบ้านใครที่คิดจะเลี้ยงปลาทองนะครับคุณต้องเตรียมการโดยการที่คุณต้องซื้อ อย่างนี้หรืออย่างนี้หรือว่าคุณจะเอาแบบดีๆไปเลยก็คือซื้อ ปั๊มลมไฟสำรองนะครับมันก็จะราคาประมาณ พัน หรือถึงหมื่นเลยนะครับก็แล้วแต่เออ คุณจ่ายไหวเท่าไหร่นะครับนะ ก็นะครับการที่ มีแค่นี้นะครับสำหรับการที่ถ้าเกิดไฟดับกระทันหันแล้วคุณต้องทำยังไงซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรมากครับซึ่ง ขึ้นอยู่กับการสังเกตปลาและเอ่อ วิธีการของคุณนะครับเนี่ยอย่างอย่างเห็นไหมปลาผมตอนเนี้ย มันมันยังไม่ซึมเลยนะครับเนี่ยมันยังมันยังว่ายเล่นได้อยู่เลยนะครับเห็นไหมมันยังแข็งแรงอยู่นะครับซึ่งไอ้ตอนเนี้ยมันขออาหารผมอยู่นะแต่คือผมไม่ให้นะครับเพราะว่าที่ผมยังไม่ให้ตอนนี้เพราะว่า กองกองผมตอนเนี้ยมันยังไม่ทำงานใช่ไหม เพราะว่าปั๊มผมอ่ะมันมันไฟดับใช่ไหมล่ะกองมันก็เลยไม่ทำงานเพราะว่า ถ้าเกิดสมมติว่าผมให้ไปเนี่ยเขาก็จะขี้แล้วมันก็จะกลายเป็นของเสียในน้ำนะครับซึ่งน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยมันมันมันเสียไวนะครับ มัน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 อาจจะมีผลให้ปลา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 ป่วยได้นะครับผมก็เลยไม่เซฟที่สุดก็คือไม่ไม่ให้อาหารนะครับ นะแต่ถ้าสำหรับใครที่รู้มาก่อนว่าไฟกำลังจะดับเนี่ย ให้คุณอดอาหารเลยนะครับอย่างน้อยคือหนึ่งวันนะครับเพราะว่า ถ้าวันต่อไปไฟดับปุ๊บ ไอ้พวกเนี้ยมันจะขี้แล้วมันก็จะเต็มต้นกู้เลยต้นต้นต้นตู้เลยไม่ใช่ต้นกู้นะครับผมพูดผิดเดี๋ยวลิ้นพันนะครับลิ้นพันเต็มต้นกู้เอ้ยก้นตู้เออก้นตู้นะครับ <laughs> แล้วมันแล้วพวกนี้มันก็จะเกิดเป็นของเสียนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเลี้ยงปลาในจำนวนเยอะๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะทำให้น้ำ เสียไวมากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลี้ยงแค่ตู้ยี่สิบสี่สองสามตัวอย่างเงี้ยอ่ะ ยังยังยังพอไหวครับสำหรับสำหรับแค่วันเดียวนะ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณรู้ว่าไฟดับหลายวันเนี่ย อันเนี้ยต้องต้องเตรียมการให้ดีๆแล้วว่าว่าคุณจะต้องอดอาหารเท่าไหร่ต้องต้องเตรียมปั๊มเท่าไหร่ต้องทำยังไงบ้างนะครับซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคุณสามารถวางแผนได้นะครับ เนี่ยอย่างผมก็แค่รดน้ำแล้วก็ใช้ปั๊ม ที่ใส่ถ่านก็พอนะครับพวกนี้ก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับแต่ไฟผมแหละจะมาตอนเย็นนะครับอ่านะ สำหรับการที่ ที่จะดูปลาพวกนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทั่วๆไปนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะต้องทำไงเวลาไฟดับนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีเท่านี้แหละนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีคำถามอะไรเนี่ย สามารถไปถามในกลุ่ม ได้นะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มนั่นแหละ แต่ว่ามันมีเอ่อคนที่เลี้ยงปลาทองหลายคนเนี่ยเขาสามารถให้คำตอบที่ดีกว่าผมผมได้เข้าใจไหมซึ่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งกลุ่มไว้นะฮะทิ้งทิ้งหน้าโปรไฟล์กลุ่มไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นให้นะปิ้ง นะ คือกลุ่มนั้นนะผมก็อยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้ามีอะไรตอบได้ผมก็จะช่วยตอบนะครับ แต่ถ้ามีอะไรที่ผมไม่สามารถตอบได้ก็จะมีพี่ในกลุ่มนะครับเขาคอยมาช่วยกันตอบนะครับ เพราะว่า ผมก็อยู่ในกลุ่มนั่นแหละนะเพราะว่าผมก็ได้ความรู้มาจากในกลุ่มนั้นนะครับ เพราะว่ากลุ่มนั้นก็คือแบบว่าเขาคอยให้คำตอบอยู่เรื่อยๆเลยนะครับอ่ะสำหรับใครที่ อยาก อยากจะถามผมหรือว่าอะไรพวกนี้นะแต่ผมก็ อยากจะถามผมแบบโดยตรงเลยก็สามารถ เอ่อทักมาหน้าโปรไฟล์ผมได้ทักเฟซผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้แหละครับวันนี้ นะครับ ก็บ๊ายบาย อืม